โอเค สบายดีเนาะทุกคน เอ่อ ตอนนี้กำลังเดินทางไปບ່ອນสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งของเมืองคุยหมิง เอ่อ เพราะว่าเมืองคุยหมิงเป็นเมืองที่แบบ เมืองคุยหมิงเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านเอ่อน้ำพุร้อนเนาะ ก็เลยสิพากันไปเที่ยวบ่อนสถานที่บ่อนนี้ เป็นทริปที่กะทันหันหลาย หลังจากที่ไปกวดโควิดมาแล้วก็ ก็เลยอั่นตอนกินข้าวหั้นปรึกษากันว่าเออจะไปเที่ยวไสดีก็เลย พอดีเห็นอันนี้แล้วก็เขาเจ้ากำลังลดราคาอยู่แล้วก็จองทางเอ่อเว็บของเขาเจ้าแล้วก็จองรถแล้วก็ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปแล้ว จักหน่อยไปเบิ่งนำกันเบิ่งเนาะว่าอยู่หั้นมีบ่อนลิ้นอิหยังแหน่ แล้วก็สิเป็นตาม่วนบ่ จะจะแนะนำให้ไปบ่
Later.
我我们我们订这个一共多少钱了呢？六百吗？อ๋อ เอ่อทั้งหมดนี้ตกอยู่ประมาณหกร้อยเนาะหกร้อยถ้วนประมาณนี้แหละ แล้วก็ค่าจองบ่อนที่จะไปลิ้นอยู่บ่อนนี้เป็นอันเป็นบ่อน้ำพุหั้นแม่นอ่าตกอยู่คนละร้อยเจ็ดสิบห้าหยวน อ่าร้อยเจ็ดสิบห้าหยวน ประมาณนี้แหละ ก็ตกอยู่ประมาณสองแสนปลาย แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางไปแม่นประมาณอ่าชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมง ชั่วโมงปลาย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นบ่อนเอ่อออกจากนอกเมืองหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นบ่อน้ำพุเนาะเป็นบ่อนแหล่งท่องเที่ยวของธรรมชาติแน่นอนว่ามันต้องไกลจากเอ่อในตัวเมืองหน่อยหนึ่ง เอ่อสามารถเว้าได้เลยว่าเนาะเอ่ออากาศอยู่เมืองคุยหมิงนี่แม่นเป็นอากาศคล้ายๆกับประเทศลาวเลยเพราะว่าติดกับประเทศลาวหลาย เอ่ออากาศมันจะร้อน แต่ว่า อ่ามันบ่ได้อ้าวคืออยู่เวียงจันทน์ มันเป็นคล้ายๆอากาศทางภาคเหนือคือพงสาลีเราเออมันร้อนแบบแดดจ้าแต่ว่ามันมีลมพัดแล้วก็มันมี เอ่อมันมันโปร่งหั้นน่ะมันบ่เฮ็ดให้แบบอ้าวคืออยู่เวียงที่มันเป็นอากาศอบอ้าวหั้นน่ะมันบ่แม่นจั่งซั้นเนาะแต่ว่าแดดของเขาเจ้าก็ค่อนข้างจะแรงอยู่ถ้าว่าถูกแบบบ่ใส่กันแดดหรือว่าบ่ปกป้องตัวเองดีๆนี่อ่าผิวอาจจะไหม้อาจจะดำได้ โอเคเนาะเอ่อบ่อนที่เรามาตอนนี้แม่นชื่อเมืองว่าเมืองอันหนิงเนาะเมืองอันหนิงอันนี้หมายความว่าอันแปลว่าสงบสุขหนิงแปลว่าเงียบสงบ เอ่อรวมเข้ากันแล้วประมาณความหมายว่าเป็นเมืองที่เอ่อเงียบสงบเนาะจะสังเกตได้ว่ามันเป็นตามชื่อของเขาเจ้าอีหลี เพราะว่าเมืองนี้หั้นค่อนข้างที่จะเงียบสงบแล้วก็บ่ได้สับสนวุ่นวายคืออยู่ในเมืองต่างๆเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ ຈະສັງເກດເຫັນວ່າມັນຈະງຽບສະຫງົບ ແລ້ວກໍບໍ່ມີລົດລາງຫຼາຍ ແລ້ວກໍຄົນກໍບໍ່ຍ່າງເພັ່ນພ່ານ ບໍ່ຍ່າງເພັ່ນພ່ານຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຄືອ່າຢູ່ແຖວໂຮງແຮມ ຫຼືວ່າຢູ່ແຖວໃນເມືອງທີ່ມັນມີຄົນ ແລ້ວກໍເປັນບ່ອນເຂດຊຸມຊົນ ແລ້ວກໍມີອ່າຄົນຫຼາຍ ເອີມີຄວາມສັບສົນວຸ່ນວາຍຄືຢູ່ໃນເມືອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ດຽວຈັກໜ້ອຍເຂົ້າໄປແລ້ວກໍຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ທາງໃນໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າເປັນແນວໃດ ໂອເຄຮອດແລ້ວເນາະ ໂອ້ ໂອເຄຮອດແລ້ວ ບັນຍາກາດເນາະ ວ້າວ ເບິ່ງມາໂຄດເປັນຕາຕື່ນເຕັ້ນເລີຍເນາະ ທຸກຄົນເບິ່ງນຳກັນຢູ່ທາງຫຼັງນີ້ ອືມ ເບິ່ງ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 ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ ຈັກໜ້ອຍຊິເກັບບັນຍາກາດໃຫ້ໄດ້ເຕັມທີ່ເທົ່າທີ່ຈະເກັບໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍຈະເອົາມາຝາກທຸກຄົນເດີ້ ໂອເຄ ເຂົ້າມາທາງໃນແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ຕ້ອງໄດ້ມາເອີຖອນປີ້ຕົວທີ່ເມື່ອກີ້ໄດ້ຈອງໄວ້ຫັ້ນກ່ອນ เห็นไหมยะ หืม
然后出完之后从那边楼梯上去二楼做足疗。
โอเค
他这就带带这个服务的。
啊，是的，带着就可以了，便进啊。
ອັນນີ້ເອີເປີດ ยี่สิบสี่ ຊົ່ວໂມງເນາະ ແຕ່ມັນມີເປັນສະໄລເດີ ມັນມີເປັນສະໄລເດີຫັ້ນແມ່ນຕ້ອງໄດ້ອ່າມາກ່ອນແປດໂມງເນາະ ເພາະວ່າເຂົາຈະປິດຕອນແປດໂມງ ອືມ ຕອນນີ້ ເພາະວ່າໂຈ້女士ບໍ່ໄດ້ເອົາຊຸດວ່າຍນ້ຳມາເນາະ ກໍເລີຍມາຊື້ຊຸດລອຍນ້ຳ ມາຊື້ຊຸດລອຍນ້ຳເບິ່ງດູ ໂອເຄ ມີຕັ້ງແຕ່ຂອງເດັກນ້ອຍເນາະ ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ຊື້ ເພາະມັນເປັນກົດຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ລາຄາກໍອາດຈະແພງຢູ່ທາງນອກຫຼາຍເຕີບ ໂອເຄ ແລ້ວກໍມີຂອງພວກຜູ້ຍິງອີ່ຫຍັງ ຂອງຜູ້ເດັກນ້ອຍ ຈົນຮອດຂອງພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ຈົນຮອດໝາກເບັງ ຕ່າງໆເນາະ ໂອເຄ ຕອນນີ້ອ່າຊິເຂົ້າໄປປ່ຽນເຄື່ອງ ແລ້ວກໍຊິໄປອ່າແຊ່ນ້ຳນ້ຳອຸ່ນກ່ອນເນາະ ມາຮອດແລ້ວ ຊິພາກັນໄປແຊ່ນ້ຳອຸ່ນ ແລ້ວກໍຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງຊິຂຶ້ນມາຫຼິ້ນ ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ຮອດແລ້ວ ເຂົ້າມາທາງໃນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຊຸດຕົວນີ້ຕ້ອງແມ່ນໄດ້ເຊົ່າເນາະ ຊຸດນອນອັນນີ້ຫັ້ນຕ້ອງແມ່ນໄດ້ເຊົ່າ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາຫຼິ້ນທາງໃນນີ້ເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ເຂົ້າມາມັນຈະເປັນແບບເປັນຄ້າຍໆສວນສະໜຸກເລີຍ ກໍປະມານເຄິ່ງເນາະ ຢູ່ທາງໃນນີ້ <laughs> เด็กน้อยคนน่าฮักเลย อืม ที่ไหนเนาะ โอเค มาฮอดแล้ว ชีแล้วชีอัปเดตตึงเด้อ เข้าไปเรียนเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เข้ามาเรียนอยู่ไหนเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเนาะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังชิไปลิ้นสไลเดอร์ตัวนี้ โอเค ตอนนี้ฮอดแล้วเนาะ ที่นี้เนาะ เป็นทางเข้า แล้วก็ชีไปลิ้น ฮ่าฮ่า แค่นี้เนาะ ทางเข้าเนาะ ต้องได้มาท้าคิวกันเนาะ เพราะว่าย่านเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้มาท้าคิว อ๋อ เสียดาย โคตรเสียดายเลยเนาะ ที่ลิ้นอุโมงค์ตัวนี้ฮั่น เขาจะว่าห้ามเอากล้องอย่างเข้าไป ถึงจะเป็นกล้องน้อยอย่างก็ตาม เพราะว่าห้ามเอาเข้าไปเด็ดขาด เป็นตาเสียดายเนาะ แล้วข้อที่เราจะมาอธิบายบรรยากาศให้ฟังเนาะ โอเคสนะ สิพากันจิบจิบไปลิ้นก่อนเนาะ เราว่า เอ่อบ่อยากให้เอาไปเพราะย่านเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนาะ เพราะว่าเคยมีคนเอาเข้าไปแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้เกิดอุบัติเหตุ แล้วเป็นอะไรแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังเด้อ
Two hours later.
โอเคเนาะ <laughs> มันก็เป็นตาตื่นเต้นอีหลีหั่นแหละ คือเอ่อถ้าว่าคนมีคน ไปขี่ก็น่าจะพูดเลย มันความยาวประมาณ หกห้าเจ็ดร้อยเมตรเนาะ ขี่ลงไปฮะนะ แล้วก็เข้าใจแล้วว่าเป็นหยังเขาจึงบ่ให้เอากล้องไปฮะ เพราะว่าควบคุมบ่ได้อีหลี ควบคุมบ่ได้เลย เอ่อ ตอนนี้กำลังลงไปแล้ว โอเค ตอนนี้กำลังลงไปแล้ว มีคนซอกหาเขาอยู่เนาะ <laughs> มีแต่เจ้าบอกว่า โอเค ตอนนี้กลับขึ้นมา เอ่อ อาบน้ำอุ่นอีกเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ซุมนี้บ่ได้มานำ <laughs> โอเค ตอนนี้มาบ่อนี้เนาะ มาบ่อนี้ เมื่อกี้แม่นไปอยู่บ่อเนาะ อันนี้เนาะ เมื่อกี้อันนี้ไปบ่อนั้น โอเคเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง มาห้อยนี้แล้วก็ได้มาพักผ่อนอย่างเต็มที่มาผ่อนคลายเนาะ โคตรสบายเลย ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ บรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็คล้ายๆอยู่ในป่า แล้วก็มาอาบน้ำอุ่นเนาะ
挺好的，尤其景色也特。
ຂອບໃຈທີ່ໄດ້ມາເມືອງຈີນອີກຄັ້ງ ທີ່ນີ້ກໍເປັນອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ມາຮອດຢູ່ອ່າເທິງນີ້ແລ້ວ เขาจะสร้างรูปแบบออกมาเป็นคล้ายๆเป็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์อ่าเป็นฟอสซิลประมาณนี้เนาะ อืม อยู่เทิงนี้เขาเจ้ากำลังอ่าจองซิวเนาะกำลังซ่อมอยู่ก็เลยขึ้นไปบ่ได้ เป็นตาเสียดายเนาะแต่ก็โอเคอยู่ โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่กล้องยังมี สิบเปอร์เซ็นต์เนาะบ่รู้ว่าจะได้ถ่ายหมดจนไปฮอดอยู่อ่าโรงแรมบ่จัก แต่ก็สิพยายามถ่ายเบิ่งเนาะเมื่อกี้ไปลิ้นสไลเดอร์มา ยังเมื่อยอยู่ โอ้ยนี่เนาะ แล้วก็อยู่ในนี้มันเป็นขั้นไดที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็อันนี้ สามารถมาย่างลิ้นได้เนาะ แล้วก็ทางในนี่ก็เป็น ทางในนี่ก็เป็นบอนเป็นโรงแรมเนาะ ที่สามารถมาพักผ่อนอย่างได้ โอเค เนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางด้านหลัง แล้วก็อันนี้เนาะเป็นบรรยากาศทางด้านหน้า นี่เนาะ แล้วก็อันนี้แม่นทางเข้า
排起来了。
ฮัลโหล 害不害怕呀？哦，太棒了，太棒了，太棒了！เมื่อกี้ถามเราว่าย้านบ่เราว่าบ่ย้านว่าสิ
Hello, it's me.
害不害怕呀？太厉害了，你也要玩吗？你几岁了？哎呦，不回答害羞了， <laughs> 太可爱了。
我太难了。
你是他哥哥吗？你是他哥哥吗？啊，对呀，太厉害了。不是吗？
他那个有两个哥哥，是其中一个，他那个还有一个。
哦，是这样子啊，哦，好好好。来来来来来来，哇！ โอเค ຕອນນີ້ຍ່າງກັບໄປຢູ່ໂຕະເນາະ ໄປພັກຜ່ອນ ກິນອາຫານ ກິນເຄື່ອງດື່ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ໂອເຄ 你们买了什么？
这是冰淇淋。
好，谢谢。
这个
好。